สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ช่วงนี้ไปไหนก็ลำบากนะคะ เขาบอกให้ social distancing แล้วจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปยังไงดีล่ะคะเนี่ยต้องไปตั้งไกลมาตรการอะไรออกมานี่ เวลาอยากทำอะไรก็อยากทำนะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกเรื่องค่ะ ท่านผู้ชมล่ะคะคิดยังไงกันบ้าง หลายเรื่องราวก็สับสนนะคะ วันนี้เราไปลองฟังผู้นำชนชาติพันธุ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่เคยไปสัมภาษณ์เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมา แกนนำเหล่านี้แต่ละท่านประสบการณ์คุณภาพครับแก้วเลยทีเดียว ระหว่างที่รอรถสตาร์ทอยู่นะคะ ไปฟังผู้นำชนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองสองท่านกันดูเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายกันตพงษ์จองนันท์นะฮะเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายชาติพันธุ์ปะโอจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ ก็ด้วยสถานการณ์ การระบาดของโรค COVID-19 เนี่ยมีผลกระทบต่อพี่น้องชุมชนเราไหมเนี่ย ผมว่ากระทบมากฮะโดยเฉพาะในช่วงนี้พี่น้องหลายๆคนเนี่ย ที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในส่วนกลางเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงเนี่ย เขาต้องการที่จะกลับมาชุมชน กลับมาบ้านตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของ ความไม่เข้าใจคนในชุมชนในเรื่องของการมากักตัว สมมุติว่าถ้าพี่น้องเหล่านั้นมาแล้วก็มีคนติดเชื้อมาเนี่ยการกักตัวคือการแยกคนที่เป็นโรคออกมา แต่ด้วยความไม่เข้าใจ และความตื่นกลัว เกี่ยวกับเรื่องข่าวนะฮะข่าวที่ออกมาทุกวันคนติด 2,000 3,000 คน ปัจจุบันเป็นหมื่นคนเนี่ยหมื่นกว่าคนนะกลายเป็นว่าตื่นตระหนกกันครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลของพี่น้องของเราไม่ว่าเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะฮะเรื่องของผู้หญิงคนแก่หรือว่ากลุ่มที่ไร้สถานะไร้สัญชาติอะไรพวกนี้ผมว่าปัจจุบันเนี่ยคือก็สิทธิ์ก็โอเคอยู่นะฮะเพียงแต่ว่า สิทธิ์อาจจะไม่เท่าเทียมกับคนไทยทั่วไปนะฮะคือหลายๆคนเนี่ยอย่างกรณีที่ว่าป่วยเป็นบางโรคเนี่ยยังต้องเสียค่ารักษาพยาบาลอยู่อะไรพวกเนี้ย หลายๆคนไม่เข้าใจนะฮะว่าต้องเสียเงินเสียทองเกี่ยวอะไรไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของการสร้างกระบวนการความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสิทธินะ เพราะหลายๆคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ยังไม่มีเอกสารใดๆเลยก็มีส่วนนี้แหละที่เป็นที่น่าเป็นห่วงนะฮะในการ เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาล อย่างกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในชุมชนเนี่ยผมว่าก็มีอย่างเคสที่ว่าเป็นคนพิการอะไรเนี่ย ปัจจุบันคือแค่ว่าให้การรักษาพยาบาลไปตามหมอนัดแต่การมาดูแลรักษาการทำให้ชีวิตของเขาได้ดีขึ้น หรือความเป็นอยู่เขาดีขึ้น ให้เหมาะสมกับเรื่องสุขภาวะของเขาที่ดีเนี่ยเป็นได้อย่างไรเนี่ยผมว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวณิชยากันทยวงนะคะก็เป็นประธานของสตรีชาติพันธุ์ ในตำบลแม่เงาแล้วก็เป็นผู้ประสานงานสตรีชาติพันธุ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ รวมทั้งเป็นคณะกรรมการของสตรีชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศไทยนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญนะคะในการ ดำเนินชีวิตของสตรีชนเผ่าในท่ามกลางยุคของโควิดนะคะสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างรุนแรงขึ้นเนี่ยก็มีผลกระทบมากมายต่อชีวิตของสตรีชาติพันธุ์นะคะ ปัญหาสำคัญอันที่หนึ่งเนี่ยปัญหาเรื่องของ ซึมเศร้านะคะปัญหาความเครียดแล้วก็ความกังวลใจนะคะเพราะว่า มี ลูกหลานนะคะมี ญาติพี่น้องที่ไป ทำงานในเมืองที่ไปเรียนหนังสือแล้วก็ที่ไป อยู่ต่างประเทศนะคะก็ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาในเรื่องของความกังวลใจเรื่องโควิดนะคะแล้วก็มีผลกระทบนะคะในเรื่องของจิตใจเป็นอย่างยิ่งนะคะเราเองก็คิดว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเพราะว่าผู้หญิงก็ขาดทักษะในการ จะป้องกัน หรือว่าขาดทักษะในเรื่องของการจัดการวิธีคิดนะคะว่าจะอยู่อย่างไรในช่วงของยุคโควิดนะคะกังวลใจถึงสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของเศรษฐกิจค่ะเรื่องเศรษฐกิจปัญหาครอบครัวนะคะซึ่งบางคนก็ เป็นหนี้สินนะคะผ่อนรถผ่อนเรือนนะคะผ่อนบ้านแล้วก็ มีสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะก็มีปัญหาอยู่บางคนก็มีหนี้สินนะคะก็เยอะบางคนก็มี โรคประจำตัวนะคะที่จะต้องไปหาหมอประจำนะคะเราพบเคสหนึ่งที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะที่ลูกสองคนนะคะที่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาล คนหนึ่งต้องไปทุกเดือนนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่ง อยู่ป.4 นะคะต้องไปทุก3เดือนซึ่ง มีลูก3คนนะคะ2คนนี้นะคะต้องไปโรงพยาบาลสวนดอกนะคะแล้วก็โรงพยาบาลนครพิงค์นะคะก็แม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ก็สามีก็ เลิกลากันไปนะคะเพราะว่าสามีก็มีคดีในเรือนจำนะคะก็ต้องเรือนจำนะคะคดียาเสพติดตัวเองก็ต้องเลี้ยงลูก3คนตามลำพังนะคะไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าลูกจะต้องไปหาหมอเพราะลูกคนเล็กเนี่ยพิการแล้วก็พิการทางจมูกนะคะจมูกอ่อนจะต้องไปหาหมอประจำนะคะสิ่งนี้ที่ พบเจอเมื่อโควิดมาเนี่ยเขาเองก็บางครั้งก็ไปหาหมอไม่ได้นะคะก็เพราะว่ากลัวโควิดเมื่อกลับไปหาหมอกลับมาก็ลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้อีกต้องกักตัว14วันนะคะตัวเองก็ไปทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้นะคะก็ส่วนนี้ก็ได้ขอความช่วยเหลือมายังพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะก็ได้ดำเนินการลงไปเยียวยาด้วยเงินฉุกเฉินนะคะแล้วก็ ติดต่อกับกองทุนนะคะสำหรับคนพิการเพื่อที่จะให้ครอบครัวได้ มีกองทุนมีเงินที่ยืมไปลงทุนนะคะในช่วงของต้องเลี้ยงลูกในช่วงของโควิดนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อีกประเด็นที่สำคัญที่มีผลกระทบในยุคโควิดนี้ก็คือว่าการเข้าถึงวัคซีนค่ะ การเข้าถึงวัคซีนเนี่ยในสตรีชาติพันธุ์เนี่ยก็มีความจำเป็นมากเพราะว่าบางครั้งต้องลงทะเบียนผ่านหมอผ่านออนไลน์แต่ว่าการสื่อสารการให้ข้อมูลเนี่ยไม่ทั่วถึงค่ะสตรีชาติพันธุ์สตรีชนเผ่าบางคนก็ไม่รู้หนังสือสตรีชนเผ่าบางคนก็ต้องอยู่ในเรือบในดอยอย่างนี้นะคะเข้ามาไม่ถึงรวมทั้งการขึ้นทะเบียนเนี่ยยาวัคซีนเองเนี่ยก็มีกระแสสังคมข่าวเยอะแยะมากมายก็ขาดความมั่นใจอะค่ะว่าการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยจะให้เขาอยู่รอดได้ไหมหรือว่าเขาเองจะต้องมีวิธีการอย่างไรที่จะต้องเข้าถึงวัคซีนอย่างนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับมุมมองจากแกนนำชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองทั้งสองท่าน นอกจากเราจะได้รู้สถานการณ์ในพื้นที่ที่ตอนนี้ยังมีความสับสนไม่มั่นใจหลายเรื่อง ยังมีความน่ากังวลต่อกลุ่มเปราะบาง อย่างผู้สูงอายุ คนพิการ คนที่ยังไม่ได้สัญชาติไทย แถมวันนี้ยังได้เห็นปัญหาของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงลูกพิการอีกซึ่งแกนนำทั้งสองท่านก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่าเราควรนำมาตรฐานมาจากส่วนกลางมาใช้ทุกอย่าง หากแต่ต้องรู้จักเลือกมาปรับใช้ต้องดูสภาพแวดล้อมบริบทของชาวบ้านที่อยู่ในป่าในดอย และการรับมือโควิดหรือภัยพิบัติใดๆจะให้ดีต้องรับฟังความเห็นสร้างการมีส่วนร่วมกับชาวบ้านแต่ศึกครั้งนี้ยังอีกยาวเรายังมีเวลาปรับปรุงกันนะคะ
โอเครถสตาร์ทติดแล้วเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อโชคดีค่ะท่านผู้ชมรถสตาร์ทติดแล้วฉันซ้อนเธอเนี่ยฉันจะ distancing ยังไงฮะคิดมากไปก็ไม่ดีคิดน้อยไปก็ประมาทคิดแต่พอดีพอดีนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย